สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel วิศวกรน้อยนะผม ตอนนี้เราก็อยู่กับ อี พี ที่ สี่ นะครับผมของ PLC GE FANUC นะครับ อ่าก็กะว่าทำเป็นคลิปสั้นๆเนาะหลายๆตอนไปนะครับผม โอเค อี พี ที่ สี่ เนี่ยก็กะจะมาพูดคุยกันเรื่องอาแนะนำหน้าต่างของโปรแกรมเนาะแล้วก็ตัวแปรต่างๆ เพราะว่าตัวแปรเนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน เวลาเราเรียกใช้เนี่ยเราจะได้ใช้ง่ายว่าเฮ้ยใน PLC ตัวนี้เนี่ยมันมีตัวแปรเนี่ยเป็นอะไรบ้างนะผม อย่าง digital input เนี่ยก็เป็นเปอร์เซ็นต์ I อะไรพวกเนี้ยเออเปอร์เซ็นต์ R คืออะไรนะผมเปอร์เซ็นต์ Q คืออะไรเปอร์เซ็นต์ M คืออะไรนะครับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยก็ให้ทุกคนเปิดโปรแกรมมาเนาะ สำหรับ PLC GE FANUC ก็คือตัวนี้นะครับผมเนาะ Proficy Machine Edition นะครับผมพอเปิดมาปุ๊บ ก็สร้างโปรเจกต์ขึ้นมานะครับผมผมก็จะไม่พูดถึงเรื่องการสร้างเนาะมันอยู่คลิปก่อนๆนะครับผมโอเคสำหรับพอเราเปิดหน้าต่างมาปุ๊บนะครับผมเราก็จะมา เจอกับแถบคำสั่งด้านบนเดี๋ยวมาพาดูทีละตัวนะครับผมตัวนี้ก็สำหรับไฟล์เนาะสำหรับการสร้างโปรเจกต์ใหม่เปิดโปรเจกต์เก่าเซฟบันทึกนะครับผมทั่วไปเนาะแล้วก็ อันนี้ Search ก็สำหรับการค้นหาบางทีเราต้องการค้นหาตัวแปรไหนในโปรเจกต์เราเนี่ยเราก็ค้นหาได้นะครับผม แล้วก็ที่เราสำคัญสำคัญนะครับผมก็จะเป็นในส่วนแถบด้านล่างมาดูแถบด้านล่าง แถบด้านล่างเนี่ยตรงนี้นะครับผม ตัว Navigator เนี่ยก็จะเป็นหน้าต่างนะครับผมของตัวนี้เห็นไหมครับหน้าต่างสำหรับโปรแกรม แล้วก็อันนี้ Control In Out อันนี้ก็สำหรับเอาไว้พวก Reset พวกค่า fault นะครับผมในโปรแกรมต้องออนไลน์ดูก่อนเนาะถึงจะเห็นอันนี้ อันนี้ Feedback ก็คือ เอาไว้บอกนะผมเวลาเราอัปโหลดดาวน์โหลดหรือว่า มี Error อะไรเนี่ยมันก็จะฟ้องด้านล่างนะครับผม แล้วก็อะไรอีกเอ่ย Inspector นะครับผม Inspector ก็เป็นหน้าต่างนี้เนาะเผื่อใครมันยังไม่ได้เปิดขึ้นมาเราก็เปิดขึ้นมานะครับ ตัว Inspector เนี่ยมันก็จะบอกว่าแต่ละส่วนเนี่ยคืออะไรนะครับผมบอกเป็นเหมือนกับรายละเอียดของตัวที่เราเอาเมาส์ไปคลิกนั่นเองนะครับผมอย่างผมเปิดหน้าเมนมานะครับผมอ่าแล้วผมติ๊กที่ตัวนี้เห็นไหมครับตัวที่ contact no นี่หน้าต่าง Inspector เนี่ยมันก็จะบอกว่าตัวนี้เนี่ย contact นี้นะชื่ออะไรนะครับผมมีสถานะอะไรอยู่มี address อะไรนั่นเองนะเป็น data type อะไรอ่า Inspector เนี่ยก็จะทำหน้าที่บอกรายละเอียดนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีก data watch อันนี้เนี่ยก็คือเอาไว้ดูข้อมูลนั่นเองนะครับผมสมมติเรากดขึ้นมาปุ๊บอ่ะมันก็จะเพิ่มหน้าต่างนี้มาแล้วเราก็พิมพ์ ตัวแปรชื่อตัวแปรนะผมเข้าไปอ่ามันก็จะบอกว่าตัวแปรเนี้ยตอนนี้กำลังมีสถานะมีค่าอะไรอยู่นั่นเองนะครับ component อ่า component ก็คือตัว ผมออกเสียงถูกหรือเปล่าวะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันก็จะบอกรายละเอียดของคำสั่งนะครับผมอ่าอย่างเนี้ยผมติ๊กที่ตัวคำสั่ง call ก็คือคำสั่งเรียกมันก็จะบอกว่าไอ้คำสั่ง call นี้เนี่ยก็คือเอาไว้เรียกเหมือนกับเรียกโปรแกรมเนี่ยที่เราวาดไว้เนี่ยในแต่ละหน้าเนี่ยให้มาอยู่ในหน้านี้เนี่ยให้มันดึงข้อมูลก็ได้นะอะไรแบบเนี้ยอืมอย่างอันนี้เห็นไหมมันก็จะบอกว่าอ่าเป็น normally open contact นะครับผมอ่ามันก็คือจะบอกว่าแต่ละตัวเนี่ยคืออะไรนั่นเองนะครับผม เออแล้วอีกนิดนึง ตัวด้านล่างนะผมตัวนี้เอาไว้สำหรับวาดเนาะอันนี้เวลาเราเมาส์ไปชี้มันก็จะบอกอยู่ อันนี้ก็คือเป็นอ่า contact ปกติเปิดนะครับผม แล้วก็อันนี้ปกติปิดอ่าและอันนี้สัญลักษณ์ของคอยนะครับ ก็คือเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของขดลวดนะครับผมพวกอ่ารีเลย์หรือพวก magnetic อ่าเป็นแบบสมมุติให้เรานะครับผม ไอตัวนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้เนี่ย positive ก็คือเป็นเอาไว้จับสัญญาณแบบขาขึ้นนะครับผมอืมอันนี้ก็จับสัญญาณขาลงนะครับผม แล้วก็อันนี้ set coil ก็คือ set coil เนี่ยก็เวลาที่ contact มันทำงานอย่างอันนี้นะครับผมอ่านี่ยกตัวอย่างอันนี้เลยก็ได้ contact ตัวนี้เนี่ยสมมติว่ามันเป็นอ่าสวิตช์นะครับผมพอเรากดสวิตช์เสร็จปุ๊บ ไฟมาเลี้ยงที่ตัวของมันใช่ไหมครับ แล้วสวิตช์นี้เนี่ยมันดับไป แต่ตัวคอยตัวนี้ก็ยังติดอยู่อ่าอันนี้ก็คือ set coil นั่นเองนะผม มันจะดับได้ก็ต่อเมื่ออ่า ใช้คำสั่งนี้ reset coil อืมโดยใส่ address เนี่ย ที่ตัวเดียวกันนั่นเองนะครับผม ส่วนอันอื่น อันอื่นผมก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน อันนี้ อ่าอันนี้เป็นเส้นก็คือเส้นนี้เส้นที่เราใช้วาดนะครับผม อันนี้ตัวขยับบรรทัดนะครับอืมอันนี้ก็เป็นคำสั่งเรียกเนาะ call เมื่อกี้อ่าส่วนนี้ก็คือ comment insert comment ก็คือตัวนี้อ่าบรรทัดที่บอกรายละเอียดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือออนไลน์ก็คือออนไลน์ระบบ แต่ว่าเราต้องต่อสายแลนต่อหรือว่าต่ออ่าผ่านสาย COM port นะครับผม อาร์ เอส สองสามสอง อะไรแบบนี้ไปก่อนนะครับผมถึงจะออนไลน์ได้นั่นเองนะครับ ไอตัวนี้ toggle online mode ไอตัวนี้ก็คือเอาไว้สำหรับโหมดมอนิเตอร์นะอ่า แล้วพวกนี้ก็จะเป็นตัวของ start ตัวของกดคำสั่งให้ PLC เนี่ย run อยู่หรือว่า stop run นั่นเองนะครับผม